ทันทีที่สหประชาชาติมอบหมายให้กองทัพเรือไทยและกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนเป็นกองกำลังรักษาสันติภาพส่วนหน้าเข้าโจมตีพื้นที่ประเทศที่ 3 ซึ่งถูกกองกำลังผู้ก่อการร้ายเข้ายึดครองในเหตุการณ์สมมุติบนพื้นที่ฝึกกระสุนจริงเลขที่ 16 กองทัพเรือบ้านจันเขมอำเภอคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีโดยเปิดฉากดำเนินกลยุทธ์ให้รถสายพานลำเลียงสะเทินน้ำสะเทินบกแบบ BLZ-07 ระดมยิงด้วยปืนใหญ่อัตราจรขนาด 125 มิลลิเมตรทางด้านกาบซ้าย
现在榴炮开始射击，第一发准确命中。
จากนั้นทางด้านปีกขวากองร้อยยานเกราะผสมที่ประกอบไปด้วยรถสายพานลำเลียงสะเทินน้ำสะเทินบกแบบ BLZ-07 และรถลำเลียงพลหุ้มเกราะล้อยาง BRT จากหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินฝ่ายละ 4 คันเข้าโจมตีพื้นที่เป้าหมายเพื่อริดรอนกองกำลังผู้ก่อการร้ายในทันที ในขณะเดียวกันส่วนกำลังสนับสนุนจัดกำลังผสมเป็นหน่วยเข้าตีปืนเล็กซึ่งประกอบกำลังเป็นกองร้อยทหารราบยานเกราะเคลื่อนเข้าตีเพื่อสถาปนาพื้นที่กลับคืนมาจากฝ่ายผู้ก่อการร้ายตามลำดับ สำหรับการฝึกผสมระหว่างกองทัพเรือไทยและกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนภายใต้รหัส Blue Strike 2016 เป็นการฝึกในลักษณะทวิภาคีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมมิตรภาพเพิ่มขีดความสามารถของกำลังพลอีกทั้งเป็นประโยชน์ต่อกำลังรบหลักของทั้งสองประเทศเป็นอย่างมากโดยการฝึกจัดให้มีขึ้นถึง 3 ครั้ง ครั้งแรกในปี 2010 ซึ่งมีขึ้นในพื้นที่หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินฐานทัพเรือสัตหีบและปี 2012 ณ สาธารณรัฐประชาชนจีนและขาดช่วงไปเนื่องด้วยงบประมาณ จนกระทั่งจัดให้มีขึ้นอีกครั้งโดยกำหนดการฝึกตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคม จนถึงวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 ณ กองบัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินฐานทัพเรือสัตหีบ โดยมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงของทั้งสองประเทศเข้าร่วมในพิธีเปิด โดยการฝึกนั้นแบ่งออกเป็น 2 ช่วง ช่วงแรกจะเป็นการฝึกภาคทะเล การดำรงชีพในป่า การป้องกันภัยทางอากาศด้วยจรวดนำวิถี QWR-18 ปฏิบัติการร่วมกับอากาศยาน ปฏิบัติการโจมตีโฉบฉวยสะเทินน้ำเทินบก ปฏิบัติการยุทธด้วยทหารราบยานเกราะ ช่วงที่ 2 การแลกเปลี่ยนยุทธวิธีการรบในเมือง การรบแบบประชิด การดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง รวมไปถึงการแลกเปลี่ยนยุทธวิธีในสาขาต่างๆ อีกทั้งการแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรม โดยมีกำลังพลจากฝ่ายไทยเข้าร่วมการฝึก 500 นาย ฝ่ายจีน 270 นาย อาวุธยุทโธปกรณ์จากฝ่ายจีน ประกอบไปด้วยเรือยกพลขนาดใหญ่แบบปูลอยช้างป่ายซาน เรือเร็วท้องแข็ง อากาศยานแบบ Z8 และรถสายพานลำเลียงสะเทินน้ำเทินบกแบบ PLZ70 ซึ่งทั้งหมดกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนผลิตขึ้นเอง ส่วนของฝ่ายไทย เรือหลวงอ่างทอง ซึ่งเป็นเรือยกพลขนาดใหญ่ เรือยางเคลื่อนที่เร็ว อากาศยานแบบซุปเปอร์ลิง300 รถลำเลียงพลหุ้มเกราะล้อยาง BRP อย่างไรก็ตาม การฝึกผสมภายใต้รหัส Blue Strike 2016 เป็นการเสริมสร้างขีดความสามารถของกำลังพลทั้งสองฝ่าย มีการแลกเปลี่ยนความรู้ด้านวัฒนธรรม เพื่อให้การฝึกประสบความสำเร็จถือเป็นการส่งเสริมมิตรภาพ ความร่วมมือทางการทหารของกองทัพในภูมิภาคเอเชียอีกด้วย ทีมข่าวชุมชนฉาง รายงาน